ที่ตัวปืนออกเลย ปั๊บแล้วที่ตัวเครื่องครับดึงมา ถอดออกนี่ได้สายไปเก็บแล้วเห็นไหมเรียบร้อยมาดูวิธีการใส่หัวต่อ copper แบบนี้ครับนี่กับเครื่อง ปั๊มแรงดันสูง นะนี่หัวต่อ copper แบบนี้ผมจะมาใส่แทนตัวนี้นะครับอ่าใส่แทนตัวนี้ส่วนตัวนี้มันเป็น ตัวต่อกับก๊อกน้ำตัวนี้แบบนี้เห็นไหมตัวต่อก๊อกน้ำสองหัวแบบนี้ ตัวนี้เราจะข้ามไปนะครับเราจะมาเอา อ่าต่อด้านนี้แทนนะครับถอดเกลียวออกมา เดี๋ยวเราจะมาต่อตรงระหว่างตัวเครื่อง นะครับกับตัวปืนฉีดตัวนี้ นะครับให้มัน ปลดล็อกง่ายๆถอดง่ายๆครับไม่ต้องมาคอยหมุนเข้าหมุนออกครับนี่โดยมี copper ตัวนี้ครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมนี่เป็นเกลียวแบบยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นเกลียวแบบยี่สิบสองอ่าเราจะใส่เกลียวในตัวนี้ครับใส่ ไปตรงนี้เลย ตัวเกลียวในตัวนี้ ไปตรงนี้ได้เลยปั๊บ นี่แบบนี้ อ่าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ได้ไปหนึ่งขั้นแล้วครับเห็นไหม นี่ แล้วที่ตัวสายครับนี่ ที่ก่อนหน้าที่มันต่อกับเครื่องตัวนี้นะเกลียวเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมเกลียวแบบนี้ใส่ตัวนี้เข้าไปครับนี่ เกลียวนอก ใส่ตัวเกลียวนอกเข้าไป ปั๊บให้มันเป็นแบบนี้ อ่าเห็นไหม เห็นไหมเอาพอคร่าวๆก่อนนะครับแล้วเราจะไปใส่กับเครื่องตัวนี้ นี่ครับหน้าตามก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใส่เข้าไปใส่ง่ายๆปลดล็อกง่ายๆใส่ง่ายๆครับ ดันเข้าไป นี่เห็นไหมล็อกแล้วเรียบร้อยส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่ถอดตัวนี้ออกมา ที่ปืนครับถอดออกมา ถอดออกมา โอ้โหแน่นมาก อ่าถอดออกมาได้แบบนี้ เห็นไหม ที่ตัวปืนเหมือนกันครับ ใช้ตัว copper ตัวนี้ครับตัวยี่สิบสองมิลเหมือนกัน ตัวยี่สิบสองมิลเหมือนกันที่มันเข้ากันไปแบบนี้ อ่าใส่ตัวเกลียวในไปที่ตัวปืนครับ นี่ใส่เข้าไป ปั๊บหมุนเข้าไปแบบนี้ อ่าแล้วเราจะเอาตัวสายมาต่อเข้าเข้าไปแบบนี้ นะโดยที่ตัวสายนี่เป็นเกลียวแบบนี้ครับใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไปแบบนี้อ่าคร่าวๆก่อนนะครับเวลาถอดใส่มันง่ายมากและเร็วจริงๆนี่เห็นไหม เราก็แค่ดึง นี่เห็นไหมโอ้โหมันง่ายมากจริงๆปลดล็อกเห็นไหมง่ายๆเวลาเราจะเก็บสายครับนี่ที่ตัวปืนใช่ไหมที่ตัวปืน สมมุติว่าเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เราก็ถอดที่ตัวปืนออกเลย ปั๊บนี่เป็นปืนเปล่าๆแบบนี้แล้วที่ตัวเครื่องครับ ดึงมา ถอดออกแบบนี้ครับเห็นไหมได้สายมาแล้ว นี่ เก็บครับ นี่ได้สายไปเก็บแล้วเห็นไหมเรียบร้อย